หมอปลายรับมอบรางวัล The Viral Hit Award สองพันยี่สิบสี่ Empower สุดปังนวัตกรรมสายมูกระแสแรง เป็นอีกหนึ่งงานมอบรางวัลอันทรงคุณค่าให้กับเหล่าบรรดาคนในแวดวงบันเทิง อินฟลูเอนเซอร์คนดังแห่งปีกันค่ะ ในงาน The Viral Hit Award สองพันยี่สิบสี่ ฉลองครบรอบ หนึ่ง ปี The Viral Hit ค่ะ ภายในงานมีเหล่าคนดังจากหลากหลายวงการค่ะ ร่วมเดินพรมกันเป็นจำนวนมากค่ะ และหนึ่งในคนดังแห่งปีที่ไม่พูดถึงคงไม่ได้ค่ะ กับคำทำนายทายทักอนาคตจนทำเอาทุกคนขนลุกกันไปตามๆกันสำหรับหมอปลายค่ะ ดรนวราชาพินิจโลคากร ที่มาในฐานะ ซี อี โอ บริษัทนวราชาจำกัดค่ะ ได้มาร่วมรับมอบรางวัล The Viral Hit Award สองพันยี่สิบสี่ Empower ในสาขาสินค้ายอดนิยมแห่งปี ซึ่งเป็นธุรกิจที่หมอปลายประสบความสำเร็จกระแสดีเป็นอย่างมากค่ะ นวัตกรรมสายมูที่มูสุดๆค่ะ ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้หมอปลายยังเตรียมทำผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะ คลีโอนาสลับลงนะ ที่จะออกมาในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ เราไปฟังหมอปลายค่ะ พูดถึงความสำเร็จค่ะ กับรางวัลที่ได้รับพร้อมคำทำนายทายทักคนในวงการ ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรที่ทำเอาช็อกกันไปทั้งประเทศอีกไหม เราไปฟังหมอปลายพูดถึงเรื่องนี้กันเลยค่ะ
ก็เป็นสาขานักธุรกิจนะคะ น่าจะเป็นสิ่งที่ได้นะส่วนใหญ่น่าจะได้จากการที่เรา พยายามคิดค้นนวัตกรรมใหม่ที่เป็นสายมูนะคะ ให้เข้ากับยุคปัจจุบันให้ได้มากที่สุด อย่างที่ทุกๆเห็นทุกคนเห็นนะคะ ในช่วงนี้ก็จะมีผ้าโกยดวงนะคะ ที่พกพาไปไหนก็ได้นะคะ ใช้เมื่อไหร่ก็ได้ แล้วก็ ดูไม่มูไม่น่ากลัวจนเกินไป แล้วก็ส่วนใหญ่ที่ไปทำก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นของใช้ประจำวัน อย่างเช่นยาสีฟันนะคะ สบู่ แล้วก็พวกเครื่องสำอางที่เป็นสายมูแบบมูสุดๆ แต่ดูไม่รู้ว่ามูค่ะ คือจริงๆไปก็ทำผลิตภัณฑ์พวกนี้มาก็เกือบสิบปีแล้วนะคะ ก็สู้ฟันฝ่ากันมาพอสำเร็จมาช่วงปีนี้ไปก็ เป็นเป็นผลงานที่ดีใจมากๆว่าเราไม่ใช่แค่หมอดูแต่เราก็ยังเป็นแม่ค้าได้ด้วย ผลิตภัณฑ์อย่างอื่นนะคะ ที่กำลังทำอยู่ตอนนี้เนี่ยน่าจะมีชื่อใหม่นะคะ บอกที่นี่เลยว่าชื่อว่าคลีโอล่านะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราไว้ใช้ลงนะโดยเฉพาะนะคะ ใครที่มีผิวหน้าที่มีปัญหาอยู่ เราก็เหมือนกับการไปอาบแสงจันทร์เหมือนพระนางคลีโอพัตราอะไรแบบนี้นะคะ ง่ายๆก่อน แล้วก็จะเป็นพวกเอ่อพวกกาแฟพวกอะไรอย่างนี้ที่ผ่านการทำพิธีการปลุกเสกมาทั้งหมดแล้ว แล้วก็ดื่มได้ทุกคนใช้ได้ทุกวัย น่าจะประมาณเดือนพฤษภาคมนี้ทุกคนน่าจะได้เห็นกันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วค่ะ ก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะจริงๆความรู้สึกของใบเนาะปกติใบน่าจะโดนแต่ดราม่า แต่ไอ้เรื่องที่แบบว่ามันเป็นรางวัลหรือมันเป็นอะไรที่เป็นความภาคภูมิใจอ่ะก็ค่อนข้างจะแบบว่าไม่ค่อยได้รับสักเท่าไหร่ แต่ปีนี้ก็ยังมีคนเห็นคุณค่าก็เลยดีใจมากๆเลยค่ะ หนักหนาอยู่เหมือนกันนะคะ ในเรื่องของที่ใบทำนายไว้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว แล้วมันก็ก็กลับมาเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถือว่ามันเป็น เป็นการเตรียมตัวเนาะไม่ได้ให้ทุกคนตระหนกนะคะ แล้วก็คิดว่ามันน่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ขอให้เตรียมตัวเอาไว้นะคะ จะได้ไม่แบบเอ่อไม่มีการสูญเสียเกิดขึ้น เพราะว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้หลายๆคนน่ะก็คือโทรมา feedback เหมือนกันว่ารอดชีวิตจากสิ่งที่ไปพูดมาเมื่อปีที่แล้ว จริงๆสิ่งที่เกิดไปไปถือว่าแรงมากแล้วนะ อ่ะหลังจากนี้น่าจะ soft ลง แต่เราน่าจะรู้สึกถึงความสั่นไหวเรื่องของการตกแต่งบ้านตกแต่งตึกอะไรแบบนี้ค่ะ ก็น่าจะเป็นสัญญาณช่วยให้เรามีชีวิตรอดได้ง่ายขึ้น จริงๆก็ช่วงหลังสงกรานต์นี้แล้วก็ประมาณเดือนพฤษภานี้นะคะ อยากให้ทุกคนระวังในตอนนี้สูงประมาณศูนย์สี่ชั้นศูนย์ห้าชั้นประมาณนี้ก็ระวังตัวกันหน่อยเวลาไปก็คือรีบทำธุระแล้วก็รีบออกมาแล้วกันไม่ต้องไปอยู่นานก็พอพูดปุ๊บก็เลยไปเช็คดูนะคะ มันมีรอยเลื่อนจริงๆมันมีรอยเลื่อนอยู่พาดผ่านจังหวัดที่ไปพูดคือกอไก่ ก็เลยแอบกลัวเหมือนกัน แล้วก็หลังจากที่ไปพูดประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นตัว V ก็สั่นแล้วนะคะ แล้วก็ตัว P ก็สั่นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ เนาะและเขาเรียกว่าอะไรนะ รอยเลื่อนแถวๆเนี้ยค่ะ มันมันใกล้กับบ้านเรามากๆ มันควรจะอยู่ในชีวิตประจำวันของเราที่เราควรจะแบบเรียนรู้แล้วก็ตั้งใจที่จะระวังได้แล้วแปลว่าแผ่นดินนี่มันไกลตัวที่สุดแล้วเนาะ แล้วก็มากลายเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวที่สุดแล้ว ถ้าจะเตือนหลังจากนี้อืมอาจจะให้ดูในเรื่องของเศรษฐกิจน่าจะสำคัญกว่านะคะ เพราะว่าเศรษฐกิจเนี่ยเดี๋ยวเราจะโดนแทนที่จากคนต่างชาติค่อนข้างเยอะ ดีไม่ดี พี่ๆนักข่าวตรงนี้อาจจะกลายเป็นอยู่ดีมีต่างชาติเข้ามาแซมหลายภาษาอะไรอย่างนี้ก็ก็เป็นไปได้ เราก็ยึดอาชีพของเราให้มั่นนะ ใช่ค่ะ ก็ก็ดราม่าเยอะมากเนาะเกือบจะทุกทุกทิศทุกทางทุกวงการเหมือนกันแต่ก็ แปลว่าพี่ๆทุกคนเข้าใจแหละค่ะว่าคำทำนายมันคือคำทำนายเนาะแล้วก็เราอยู่กับตรงนี้มาก็เกือบสิบกว่าปีแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ยังรับไหว ก็ยังรับไหวแต่ว่าอะไรที่ไปทำนายส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องไม่ดีก็ขอแค่ว่าให้มันไม่เกิดแล้วกันค่ะก็คือในเคสนั้นวงเล็บนะคะจะเป็นคนที่ทำธุรกิจสีเทามาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครทำธุรกิจสีขาวจั๊วก็ไม่น่ากังวลไม่น่ามีปัญหาตรงนั้นก็คือเป็นธุรกิจสีเทาแล้วก็พลาดแล้วก็ลุกขึ้นมาได้แล้วก็พลาดอีกโดยกลับมาทำธุรกิจสีเทาเหมือนเดิมอะไรแบบนี้ค่ะผมยาวเหมือนผู้หญิง อ่าแต่ไม่ไม่ได้พูดว่าเป็นใครนะคะไม่ได้ไม่ได้ระบุนะให้กำลังใจกันดีกว่าอย่าระบุเลยว่าเป็นใครแต่ขอให้ให้กำลังใจกับทุกคนที่ที่มีลักษณะประมาณนี้แล้วก็รู้สึกว่าการทำธุรกิจมันมีปัญหาอยู่ในชีวิตก็ขอให้แข็งแรงกลับมาฮึดสู้แล้วก็อย่ากลับไปทำในสิ่งที่มันไม่ควรทำอีกดีกว่าเนาะเออต้องบอกอย่างนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นใครแล้วขอให้ไม่มีคนคนนั้นจริงขอให้ไม่มีข่าวนั้นเกิดขึ้นจริงแต่ขอให้กำลังใจกับทุกคนที่เจอภาวะเศรษฐกิจที่มันน่ากลัวแบบนี้นะคะคนที่ไม่มีเงินมันคือสิ่งที่ที่น่ากลัวที่สุดที่สุดแล้วลำบากที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มันคือวิกฤตเราสามารถหาโอกาสได้นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้หาเงินโดยการ ทำมาค้าขายสุจริตจะได้เงินเยอะมากๆในช่วงนี้ไม่น่ากลัวอย่างที่ทุกคนคิดนะคะ ให้กำลังใจกันค่ะ จะมี ศิลปินกลุ่มนะคะ หนุ่มๆ หนุ่มแบบ สิบเจ็ด สิบแปด ไม่เกิน ยี่สิบสาม นะคะ ขับรถหรือว่าไปรถแบบรถตู้นะคะ ไปต่างจังหวัดหรือออกไปต่างประเทศระหว่างเมืองกับเมืองให้ระวังนะคะ ไม่ใช่ เอ่อน่าจะเป็นอุบัติเหตุจากการเดินทางมากกว่ารถสีขาวๆเทาๆ ขอให้ไม่เกิดขึ้น ก็สงกรานต์นี้นะคะ ปีใหม่อย่าทะเลาะกันนะ เพราะว่าภาพที่ไปเห็นทะเลาะกันรอบเนี้ยค่ะ มันอาจจะไม่ใช่แค่แบบว่าเอามือตีเฉยๆ ไม่ใช่แค่ขวด แต่มันอาจจะเป็นของที่เป็นเรียกว่าอาวุธรุนแรงนะคะ แล้วก็น่าจะอยู่แถวแถวแถวๆนี้ด้วย ก็อยากให้ใจเย็นๆนะคะ ถ้าเขาไม่รักเราหรือเขาหันหน้าไปหาคนอื่นก็อย่าไปสนใจเขา สนใจแต่คนที่เขาอยู่ใกล้เราแล้วเขาแฮปปี้ดีกว่าค่ะ